นอนเก่าเกิน นอนเก่าจะวะฮะ มาที่ไหนเนี่ยฮะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
นั่นน่ะนั่นน่ะ เออ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
คิดถึงนะสิคิดถึงนะสิคิดถึงนะสิ
อาทิตย์จะสิ้นแสงและแห้งแล้งปานใด
นอนเก่าเกินเด้อนอนนี่เลย
ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
พอละ เจอกันไหม โอ้โหอันนี้นะนี่นะซื้อมาให้กินโอ้โหกระโดดขึ้นรถเลยโอ้โห โอ้โห ไม่ลงโอ้ยอย่าตัด นั่น เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยหลงมึง เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาหาแล้ว เออ เตรียมตัว เนี่ย ไป ทำหน้าเจนทำหน้าเจน ทำหน้าเจนทำหน้าเจน หยำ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 
สวัสดีครับ วันนี้ ซื้อข้าวมา20ไก่30เหลือตังค์อยู่เท่านี้ เพื่อตัวนี้เลยเนี่ย เมา
เนี่ยของคน เนี่ยของหมา รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหม รอจนสบายใจแล้วนะมึงเนี่ย เอากินดีๆกินดีๆ เอาวางไว้เนี่ย นี่ของกู
กินข้าวไว้ลง ไม่เอา ของมึงอย่างนี้ เออข้าวไป เลี้ยงสาวเลี้ยงได้ แต่เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงเนี่ย ทำท่างอนอีก เฮ้ย โอ้โห อย่าทำนิสัยงอนบ่อยมึงรู้ไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ทราบนะ ว่างอนอะไรให้ผมเมื่อกี้กระโดดโลดเต้นใส่อันนี้อะไรเนี่ยมือหน้านี่ นี่แหละนิสัยหมา สัตว์เอ้ย นี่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 กินอวดเนี่ย
หมดวัน
ฉัน จะมีแต่เธอในใจเสมอ
นี้ไป วันคื นที่ผ่าน
ความทรงจำดๆจะคงเหมื
ก็ไม่รู้ นานีเท่าไหร่
อนเคยแท็กแท็ก
กว่าเรา จะได้เจอ
แท็กทีม อย่างน้อยได้รู้แท็ก
ได้พบ กันใหม่
อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน
ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร
ฉันไม่เคย
ในวันหนึ่ง
เล ย
ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก
แท็กหน่อย แท็กหน่อย เออดีมากดีมาก
ในเวลา
โอเคกลับแล้วนะ
ที่เราอยู่
จะกลับสุโขทัยแล้วนะ
ตรง
ทุกคนครับ ที่เอาไอ้หลงมาไม่ได้นี่ก็เพราะว่า ผมต้องกลับมาเรียนนะฮะผม ไม่ได้อยู่บ้านเลยครับผมอยู่บ้านได้แค่วันสองวันแล้วผมก็ต้องกลับไปเรียนเพราะว่า เดือนหนึ่งนี่ผมกลับมาบ้าน2 ครั้งเองมั้งครับ แล้วที่มันอยู่โรงพักมันก็สบายอยู่แล้วครับเพราะว่ามีสารวัตรเลี้ยงมันแค่ มันก็นอนหน้าโรงพัก แต่ถ้ามีโอกาสก็จะ เอามันมาเลี้ยงอยู่ครับ